เราจะมาลวกกระดูกหมูกัน ต้มน้ำทิ้งก่อนหนึ่งน้ำ หลังจากนั้นเราค่อยมาต้มใหม่ อีกหนึ่งน้ำ พร้อมปรุง บ้านไหนทำแบบนี้บ้างคะ สูตรของหนูจะลวกน้ำทิ้งก่อนหนึ่งน้ำ แก้หมูคาว พอได้ที่ เดี๋ยวเอาไปเททิ้งก่อนนะคะน้ำ มาจ้า น้ำที่สอง น้ำนี้ น้ำปรุงรสแล้วนะคะ ช่วงระหว่างรอเราจะต้องปรุง ปรุงรส ต้มจืด เดี๋ยววันนี้จะลองเครื่องปรุงสูตรน้ำ รสชาติจะเป็นไงนะ อืม หอมอยู่นะ ไป ไปกันเลย เติมน้ำตาลนิดนึง เพิ่มรสชาติ เพิ่มรสชาติ ผงปรุงรส น้ำปลานิดนึง ซอสปรุงรส เติมเกลืออีกนิดนึง น้ำเดือดแล้ว เราจะมาใส่หมู กระดูกหมูที่เราลวกไว้ก่อนหน้านี้กัน ว้าย มันกระโดด ไป ใส่ไปหมดเลย น้ำเดือด เดี๋ยวต้มไปสักพักนึงก่อนค่ะ ให้กระดูกหมูเปื่อยค่ะ หลังจากที่กระดูกหมูเดือดได้สักพักนึงแล้ว อืม น้ำเดือดพลุ่งพล่านมาก ขอชิมน้ำก่อน รสชาติเยี่ยมไปเลยค่ะ ลองชิมน้ำซุปอีกทีนึงสิ รสชาติถูกใจหรือยัง ถูกใจหรือยังคะ ถ้ายังไม่ถูกใจ ของแต่บ้านๆก็เติมกันได้นะจ๊ะ ขออนุญาตชิมก่อนจ้ะ อืม ถูกใจหนูแล้วทีนี้ ต้มจืดกระดูกหมูใส่ฟัก นี่ ฟักหนูหั่นเตรียมไว้แล้ว หั่นเป็นเล็กๆ ชิ้นไม่ใหญ่มาก ไม่เล็กมาก ใส่ลงไปเลย ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ แกบแงมๆ หลังจากที่ต้มแฟงเดือดแล้วนะคะ ช้อนฟองออกก่อนเลยจ้ะ มีฟองขึ้นแล้ว ต้องช้อนฟองออกด้วยนะ ช้อนฟองออกก่อน น้ำจะไม่ใสถ้ามีฟอง หนูก็พูดไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะ แต่ทำกับข้าวเก่งนะ แต่พูดแบบอธิบายก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ พูดผิดแบบไหนหรือว่า พูดอะไรผิดไปก็ ประทานอภัยด้วยนะคะ <laughs> อ่า ต้มจืดแฟง ใส่กระดูกหมู น้ำกำลังเดือดแล้ว เปิดไว้ก่อน จะได้เห็น ท่านผู้ชมจะได้เห็นด้วย จะได้ ดูการเปื่อยการเดือดไปด้วยกัน ได้ที่เรียบร้อยแล้ว มาค่ะ ปิดแก๊สได้เลย แฟง ต้มจืดกระดูกหมู ใส่แฟง นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ ไป พร้อมเสิร์ฟกันเลยจ้า ช่างน่ากินเหลือเกิน แซ่บๆนัวๆเลยค่ะ รสอูมามิมาก ไปค่ะ พร้อมเสิร์ฟกันเลย